วันนี้เราต้มผักกาดดองค่ะ ใส่ไส้ตันนะ แต่ไส้ตันเรายังเอามาตัด เราเดี๋ยวค่อยเราเราค่อยเอามาตัดเอา เราต้มไปแบบนั้นเลย เพราะจะได้ไม่ให้ไส้มันแตก เนี่ยค่ะ ต้มผักกาดดองที่ประเทศฟินแลนด์ เราก็จะใส่ไส้ตันบางอันเราก็ตัดแล้วเนี่ยค่ะ ต้มจืดผักกาดดอง ใส่ไส้ตัน อร่อยค่ะ สดร้อนๆ ก็มีก้อนซุปคนอร์ แล้วก็กระเทียม ต้มน้ำซุป เนี่ยค่ะ ต้มผักกาดดองไส้ตัน ที่ประเทศฟินแลนด์ เนี่ยค่ะ ไส้ตันบางอันก็ตัดแล้ว พร้อมกินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กระเทียมเป็นต้มซุป แล้วก็ก้อนซุปลงไป เกลือลงไปหน่อยนึง เนี่ยค่ะ